ในคลิปนี้มาพบกับสวนสัตว์กลายพันธุ์ zoochosis ปะทะกับแก๊งของ Poppy Playtime Chapter 3 และ Smiling Critters ใครจะโหดกว่ากัน และก่อนรับชมคลิปอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนสำหรับคนไหนที่กดติดตามและกดกระดิ่งแล้ว เรามาดูกันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็จะมาพบกับแก๊งของสวนสัตว์ zoochosis นะครับทุกคนหรือว่าเป็นสวนสัตว์กลายพันธุ์เอง นี่คือร่างปกติของแก๊งสวนสัตว์ปกติเลยนะครับทุกคนที่ยังไม่ได้กลายพันธุ์นี่ก็จะมีเจ้าจิงโจ้ มียีราฟมีหมูแล้วก็มีม้าลายนะครับทุกคนโอ้นี่คือเป็นแบบว่าสัตว์ปกติเลย เดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าถ้าเอามาสู้กับ Poppy Playtime Chapter 3 จะเป็นอย่างไรเอ่ยขอแบบว่ายังไม่ได้กลายพันธุ์นะครับทุกคนสู้กับเอาตัวไหนดีเอ่ยขอเป็นไอ้เจ้าฮักกี้แล้วกันนะครับเอ้ย cat ดีกว่าอ่ะมา3 2 1 let's go จะหนีไปไหนไอ้พวกสัตว์กระจอกนี่โอ้ตบทีเดียวตายเลยนะเนี่ยนี่ฉันจะกินหมูว้าวม้าลายหนีไปไหนจ้าม้าลายมานี่ฉันจะกินแกเอ้าม้าลายอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ตรงนี้ครับมันติดอึบอะตืบฮ่าวันนี้ม้าลายจะหนีไปไหนจ้าจะหนีไปไหนมานี่เอ้ยจะหนีไปไหนเอ้ยไม่โดนโอ้โหไอ้ม้าลายนี่ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยช่วยฉันด้วยฉันจะโดนไอ้ตัวสัตว์ประหลาดกินฉันไปไกลๆไอ้เจ้าแมวสัตว์ประหลาดโอ้โหเดี๋ยวนะม้าลายเธอวิ่งเร็วจัง เฮ้ยม้าลายวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวจับไว้ก่อนจับไว้ให้อึ๊บเรียบร้อยโอ้โห ไอ้เจ้าม้าลายนี่คือวิ่งเร็วนะครับเนี่ยมาเดี๋ยวขอลองทีนี้คือเปลี่ยนร่างเป็นกลายพันธุ์บ้างดีกว่านะครับทุกคน มีทั้งหมด4ตัว4เวอร์ชันนะครับนี่เอาใจพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งไป ใจเย็นฮึบยืนนิ่งก่อนยืนตรงนี้ก่อนอะตืบอะตืบอะตืบ แล้วก็นี่ครับทุกคนก็จะมีไอตัวปรสิตนะครับไอตัวนี้แหละที่ทำให้สัตว์ต่างๆกลายพันธุ์นะครับกลายเป็นปีศาจโอเคเราดูหน่อยสิฮึบจะหนีไปไหนจ้าฉันจะกินแก ฮึบนี่โอ้โหเอาระเบิดเลยครับทุกคนเดี๋ยวนะมันกินเจ้ายีราฟแล้วยีราฟกลายพันธุ์แล้วก็ระเบิดเอ้ยเดี๋ยวมันเข้าไปข้างในแล้วอะสัตว์ตัวที่เหลืออะเพิ่มมาอีกแฮ่ๆไปไหนจ้าไอสัตว์พวกนี้มาแล้วฉันจะกินแก นี่เอ้ยกินอะไรวะกินหมูกลายพันธุ์โอ้โหเรียบร้อยอ้าวที่เหลือคือตายนะครับแต่ว่าหมูฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือหมูกลายพันธุ์โอ้โหนี่คือหมูกลายพันธุ์นะครับมองเห็นไม่ชัดเลยอะออกไปข้างนอกก่อนดีกว่าชื่ออุ้ยสว่างมากเลยนะครับทุกคน มาเดี๋ยวแบบว่าเพิ่มทุกตัวเลยแล้วกันนะครับทุกคนในรอบนี้อะจึบอะจึบอะจึบ อะจึบ แล้วก็เพิ่มพวกปรสิตนะครับทุกคน ปรสิตเพิ่มมา ทั้งหมด4ตัวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เจฟลีขอสิงร่างหน่อยสิไอ้เจ้าปรสิตตัวนี้ จะโหดขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ยไป ตอนนี้พี่เจฟลีก็กลายเป็นปรสิตแล้วฮ่าฮ่าฮ่าว้าวยีราฟนี่คือของอร่อยฉันเลยฉันจะกินแก เอ๊บนี่แหละกินกินอ้าวไม่กลายร่างวะเนี่ยอึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้กินจนตายเลยเหรอเพื่อนโอ้ยแฮ่ฉันไม่สนละต่อมาเจ้าจิงโจ้ใช่ไหมขอกินหน่อยละกันงับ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 อ๋อ โอ้โหและแล้วเจ้าจิงโจ้นะครับก็กลายเป็นปีศาจซูโคซิสโอ้ฮ่าฮ่าฉันคือจิงโจ้ผี โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยนะครับอ่ะตัวถัดมากันหน่อยนะครับนั่นก็คือเจ้าปีศาจหมูแฮ่ๆขอกินหมูหน่อยละกันอะจืบ ยังไงหมู ฉันคือปีศาจหมูกายร่างแฮ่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 โอ้โหนี่คือปีศาจหมูนะครับหน้าตาน่ากลัวมากๆแถมมีสี่ขาเฮ้ยไม่ใช่สี่ขาแปดขานะครับ ขาที่แบบว่ายาวมากๆเลยครับนี่แฮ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 ่ ตัวถัดมานั่นก็คือเป็นม้าลายนะครับทุกคนแฮ่ขอกินม้าลายหน่อยละกันหรืออะจึ๊บเอาม้าลายกินไม่ได้เหรอฮึบ ยังไงม้าลาย ม้าลายกลายร่างเป็นโอ้โหนี่คือม้าลายซูโคซิสทุกคนน่ากลัวมากๆเลยเฮ้ยคอบิดเบี้ยวแล้วก็มีอะไรโผล่มาจากด้านหลังวะเนี่ยเอ๊ะเหมือนมีอะไรงอกมาจากด้านหลังด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าเจ้ายีราฟตายได้ไงวะเนี่ยยีราฟเกิดมาหน่อยสิเอายีราฟเพิ่มมาใหม่ก่อนนะครับยีราฟของเราไม่รอดยีราฟนี่แล้วอีกหนึ่งตัวใช่ไหมอ่ะขอจับผสมพันธุ์เลยแล้วกัน ชึบไป นี่คือยีราฟกลายพันธุ์นะครับทุกคน นี่คือเป็นร่างกายพันธุ์ทั้งหมด4ตัวเลยที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับชึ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 บนี่อุ้ยนี่คือหัวม้าลายเหรอเนี่ยเอ้ยทำไมหัวดำจังวะเนี่ยโอ้ยหัวของม้าลายนะครับส่วนด้านหลังนี่คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลยเนี่ยดูขยะแขยงน่ากลัวมากๆเลยโอ้โหแล้วก็มีอะไรไม่รู้ครับงอกมาด้านหลังน่าจะเป็นขาไหมโอ้โหแล้วน่ากลัวมากๆม้าลายนะครับส่วนจิงโจ้ก็จะมีปากนี่กระเป๋าหน้าท้องก็เป็นปากส่วนเจ้าหมูนะครับก็จะมีขางอกออกมานะครับขายาวขาเดิมของมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเขี้ยวที่แหลมมากๆส่วนเจ้าโอ้ยีราฟนี่คือเป็นขาแมงมุมงอกออกมาเลยเหรอเนี่ยโอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคมาเดี๋ยวให้มันลองไล่พี่เจฟลีหน่อยสิเอาปืนพร้อมปืนเราเตรียมพร้อม ไม่รู้ว่าปืนนี้ยิงเข้าหรือเปล่านะครับทุกคนอ่ะมาเตรียมวิ่งหนีมันเลยนะครับ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมที่จะวิ่งหนี3 2 1 let's go มาแล้วครับ ยิงโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ยยิงโอ้ยไม่รอดจริงด้วยว่าแล้ววิ่งหนีไม่ทันโอ้ย เฮ้ยหมูมาแล้วหมูมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเจ้าหมูเออฉันไม่สนฉันจะกินแก โอ้โหเจ้าหมูมา ปืนเอ้ยอาจจะเย็นโอ้โดนจิงโจ้กินต่อเนื่องใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ยอย่าไปให้เพิ่มปืนเลยอ่ะ โอ้โหโคตรดุเลยนะครับโอ้ย เอาปืนยิงหน่อยสิ มันยิงเข้าปะเนี่ยปืนของเรายิงตูบโอ้โหปืนยิงไม่เข้าเลยนะครับยิง ไม่เข้าเลยอ่ะยิงโอ้ย เฮ้ยมีเสียงหมูร้องด้วยยิงนี่หมาลายเฮ้ยโหดจังวะเนี่ยต้องเอาไฟแล้วกันไฟเผามัน นี่ไฟเผาได้อยู่ถ้าไฟเผาคือพวกมันไม่รอดนะครับเพราะว่าไฟของเราแรงกว่า นี่พ่นไฟใส่เลย มา รอบนี้เราจะลองเพิ่มให้พวกมันมาสู้กันหน่อยแล้วกันนะครับรอบนี้ก็จะเพิ่มแก๊งของใน Smiling Critters แล้วก็ Poppy Playtime Chapter 3 นะครับทุกคนอ่ะ อาจืบอันนี้ร่างไททันไม่มาดีกว่าเดี๋ยวโกงเกินนะครับ เพิ่มมาทั้งหมดเลยแล้วกันอาจืบที่เรามีอยู่นะครับฮึบอาจืบอาจืบนี่โอ้โหแก๊งนี้ก็มีโคตรเยอะเลยนะครับอาจืบ นี่มีร่างที่แบบว่ามาใหม่ๆนะครับทุกคน จืบ อาจืบอันนี้ร่างเดิมไม่เอาเอาแบบว่าตัวใหม่ล่าสุด ฮึบไอตัวนี้ด้วยดีกว่าดูโหดดีนะครับนี่แล้วก็ในไอเจ้าโอ้ยฮักกี้นะครับหกแขนมาด้วยหมดหรือยังเอ่ย จืบ จืบจืบ ประมาณนี้กันโอ้โหจะมาเยอะจังวะเนี่ยดูไปดูมานี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับแก๊งของ Poppy Playtime นะครับอ่ะขอดูมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19ประมาณ19ตัวเลยเหรอเนี่ยโอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับโอเคเรามาเพิ่มแก๊งของซูโคซิกันเลยนะครับทุกคน เราเอาอย่างละกี่ตัวดีเอาอย่างละ5ตัวไปเลยนะครับทุกคนเอาเพิ่มอย่างละ5ตัวนะฮะ เริ่มจากเจ้ายีราฟนะครับทุกคน1 2 3 4 5ต่อมาก็จะเป็นเจ้าจิงโจ้1 2 3 4 5ต่อมาก็จะเป็นเจ้าปีศาจหมู1 2อ้าวไม่ติดไม่ติดไม่ติด เจ้าปีศาจหมู5ตัว1 2 3 4 5ต่อมาก็จะเป็นเจ้าปีศาจอะไรวะเนี่ยม้าลาย1 2 3 4 5โอเคครับทุกคนเรามาดูกันนะครับว่าสงครามในครั้งนี้แก๊งของ Poppy Playtime และ Smiling Critters ปะทะกับแก๊งของ zoochosis ใครจะชนะเอ่ยใครคิดว่าแก๊งของสวนสัตว์กลายพันธุ์ zoochosis จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยและใครคิดว่าแก๊งของ Poppy Playtime Chapter 3 จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าแก๊งไหนชนะ1หรือว่า2โอเค เรามาดูกันเลย 3 2 1 let's go โอ้โหนี่ขอปาติเสร็จก่อนละก่อนเอาระเบิดชอบไปกินโอ้โห น่าจะสู้กันยับเลยนะครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยแฮ่ๆฉันสามารถปล่อยพลังได้ด้วยนี่พลังฉันไปกินไอ้เจ้ายีราฟกระจอกโอ้โหยีราฟกระโดดได้ด้วยแฮ่ๆโอ้ตอนนี้คือแบบว่าเสียงโคตรวุ่นวายเลยครับทุกคนโอ้ยหมูก็โหดเหมือนกันนี่นา เฮ้ยมีตัวที่ลอยขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะม้าลายมันปล่อยอะไรมาได้ครับทุกคนด้านหลังคืออาวุธของม้าลายนะครับนี่คืออาวุธของฉันที่แอบซ่อนมาไว้ พวกแกไม่รอดแน่แฮ่ๆพวกเราลุยเลย โอ้โห เยอะเกินนะครับจนมันจะกระตุกแล้วเนี่ย โอ้อย่างตึงเลย โอ้ยเดี๋ยวนะแก๊งของซูโคซิสยังเหลือเพียบเลยนะครับ จะบอกนะว่า เรียบร้อยโอ้โหและผู้ที่ชนะคือแก๊งของซูโคซิสนะครับเฮ้ย แก๊งของม้าลายนี่โคตรโหดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้มันสู้กันเองหน่อยสิ แก๊งซูโคซิส สวนสัตว์กลายพันธุ์นะครับต้องให้มันสู้กันเองขอเป็นม้าลายหน่อยแล้วกันฮึบเอาไม่โดนไม่โดนฮึบไม่โดนเพื่อนไปไหนไปไหนจะเข้าไปไหนวะเนี่ยฮึบฮึบเอ๊ะมันไม่ติดนะทุกคน ฮึบ อ้าวทำไมไม่กลายพันธุ์วะ จะเปลี่ยนเป็นเรนโบว์เพื่อน นี่ไงให้มันสู้กันเองครับ มาแล้วครับตอนนี้ โอ้ยว่าไงพวกแกตอนนี้ฉันกลายเป็นร่างเรนโบว์แล้วพวกเราลุมมาเลยโอ้โหนี่ไงมันปล่อยเชือกมาได้ด้วยด้านหลังของเจ้าหมาลายนะครับเฮ้ยมีอาวุธด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหอย่างโหดอ่ะ ตอนนี้ให้มันแบบว่า สู้กันเองนะครับ กำลังกินกันเองอยู่ตอนนี้ เอ้ยม้าลายกระโดดกินเอ้ยไม่ใช่ดิยีราฟโดนกิน โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้กระเด็นไปด้านบนนะครับทุกคนโอ้โหอย่างตึงเลย สู้กันเองนะครับอ่ะยังไงเอ่ย วิ่งโคตรเร็วเลยอะ รอบนี้เรามาดูการหนึ่งหนึ่งกันดีกว่านะครับเริ่มต้นจากเจ้าหมาลายเลยนะครับซูโคซิสด้วย หมาลายกลายพันธุ์นะครับอ่ะรอบนี้ขอสู้กับเจ้าหมาแล้วกันนะครับหรือว่าด็อกเดย์กลายพันธุ์นะครับทุกคนโอเค3 2 1 let's go โอ้โหอย่างโหดอ่ะโอ้โหสามารถปล่อยเย็นออกมาได้ด้วยนะครับเฮ้ยแกมีพลังงั้นเหรอฉันก็มีพลังเหมือนกันนี่เอาไฟจะไปกินโอ้โห สรุปแล้วเจ้าหมาลายเป็นผู้ชนะนะครับเอ้ยไปไหนวะเนี่ยไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนไม่รู้ครับโอ้โหวิ่งไม่อยู่เลยครับเลือดยังเต็มอยู่เลยอ่ะโอ้ โกงปะเนี่ยไอตัวเนี่ยอ่ะตัวถัดมาของเรานะครับขอเป็นนี่แล้วกันนะครับ บอสแคทแนป หรือว่าร่างไนท์แมร์แคทแนปนั่นเองนะครับรอบนี้ขอสู้กับเจ้าปีศาจหมูซูโคซิสนะครับโอเค3 2 1 let's go นี่ ขอปล่อยพลังขอได้เปรียบเอ้ยไม่มีพลังด้วยนะครับเจ้าหมูเฮ้ยเดี๋ยวนะตีสองทีคือระเบิดเลยเหรอ โอ้โหโกเกินเจ้าหมูนะครับตีสองทีคือระเบิดเลยนะครับแสดงว่าพลังนี่คือต้องแรงมากๆ ต่อมานะครับก็จะเป็นเจ้าจิงโจ้ซูโคซิสปะทะกับอะไรดีอ่ะขอเป็นเจ้าแคทแนปร่างหุ่นยนต์แล้วกันนะครับทุกคน3 2 1ไป แฮ่แฮ่แฮ่หุ่นยนต์แค่นี้โทษทีละกันไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอกแกไม่รู้จักพลังของปีศาจฉันซะแล้วแฮ่แฮ่ยังเอ่ยจิงโจ้ปีศาจยังไงนี่แน่ นี่แน่ฉันจะกินตับไตไส้พุงของแกเอ้ยลืมไปว่าแกไม่มีตับไตไส้พุงนี่หว่าแกเป็นหุ่นยนต์ แล้วจิงโจ้นี่คือทำอะไรวะเนี่ยอะยังได้อยู่ไหมเฮ้ยโอ้โหเลือดไปลดเลยนะครับทุกคน โอ้โห โคตรโหดเลยนะครับโอ้โหแก๊งนี้อะไรครับเนี่ยโหดเกินอ่ะ นี่แน่นี่แน่ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยนี่แน่แฮ่แฮ่ถึงฉันจะไม่มีพลังที่ปล่อยออกมาได้แต่ว่าฉันมีพลังในการงับขาของแกให้ระเบิดได้นะเว้ย นี่แน่เป็นไงกรงเล็บนี่เอากรงเล็บฉันไปกินเรียบร้อยโอ้จิงโจ้เป็นผู้ชนะนะครับโอเคงั้นรอบนี้ก็จะเป็นเจ้ายีราฟกลายพันธุ์ ปะทะกับ ตัวไหนดีเอ่ย รอบนี้ยีราฟกลายพันธุ์นะครับขอสู้กับไอตัวนี้แล้วกันอะนั่นก็คือเจ้า Catnap Evil ร่างสีแดงโอเค3 2 1 let's go ฮ่าฮ่าฮ่าแกรู้สึกว่าฉันนี่คือบอสที่โหดที่สุดในซูโคซิสฉันจะกินแกนี่แน่ไม่โดนนี่งับหัวแกซะเลยเรียบร้อยโอ้โห ulti ของเจ้ายีราฟโคตรโหดนะครับทุกคนโดนกินไปเลยแล้วเนี่ยโอ้โหเจ้าแก๊งของเราไม่รอดและผู้ที่ชนะก็คือแก๊งของซูโคซิสโอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย